นะฮะน่าจะสมัยตอนตอนไหนช่วงอนุบาลหรือปหนึ่งก็ไม่รู้นะเพราะตอนนี้น้องอยู่ปหนึ่ง
ใช่แต่นี่ อ่าก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะคะ
อ่า ครับ
พาไปทานขนมกันต่อค่ะที่จังหวัดชัยภูมินะคะเป็นขนมลิ้นหมาโบราณของดีของชาวมอญพี่ต๊อบเคยทานไหมคะไซนี่ยังเพิ่งแบบเคยได้ยินนะ
รสออกหวานๆ
อ๋อ
อ่าลักษณะเหมือนลิ้นหมา
อื
มีส่วนผสมของกล้วยใช่ไหมแต่ว่าที่นี่เขาหน้าตาจะเป็นอย่างที่เคยกินหรือเปล่า
ม นี่ ค่ะขนมลิ้นหมานะคะเป็นสูตรโบราณค่ะของชาวมอญนะคะเรียกว่าเป็นของอร่อยแล้วก็ของเด็ดและหายากด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเกิดขึ้นนะคะที่งานเปิดลานวัฒนธรรมวิถีชุมชนชาวมอญโบราณค่ะโดยในงานนะคะก็จะมีการแสดงของน้องๆนักเรียนในพื้นที่ค่ะจากนั้นเนี่ยก็จะมีตลาดนะคะเป็นวิถีชุมชนนะคะชาวมอญโบราณเนี่ยให้ได้เลือกซื้อสินค้ากันแต่ว่าที่สะดุดตาเลยเนี่ยแล้วก็มีคนแวะซื้อเยอะมากๆในการติดมือเป็นของฝากค่ะนั่นก็คือขนมลิ้นหมานี่เองโดยส่วนผสมของเขานะคะอย่างที่พี่ต๊อบบอกเลยก็จะเป็นผลไม้เป็นกล้วยบดเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะน้ำตาลปี๊บกะทิแล้วก็เกลือเล็กน้อยนำทุกอย่างเนี่ยมาผสมค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นเนี่ยก็นำมาปั้นค่ะแล้วก็หนีให้มันเป็นแผ่นๆนะคลุกงาแล้วก็นำไปทอดไฟอ่อนๆค่ะเมื่อสุกเหลืองแล้วเนี่ยก็นำมาวางไว้ตรงข้างๆริมกระทะเพื่อให้สะเด็ดกับน้ำมันนะคะนี
นี่ไง อืม นี่ เหมือนไหม
่
<laughs> เหมือนไหมเหมือนลิ้นหมาไหม
ก็แอบเหมือนอยู่นะแผ่นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาขายอยู่ที่แผ่นละห้าบาทค่ะเขาบอกว่าวันแรกที่มาขายเนี่ยขายดีมากดีจนแป้งที่เตรียมมาเนี่ยหมดเกลี้ยงหม้อเลยทีเดียวเพราะว่าขนมลิ้นหมาเนี่ยถือเป็นขนมที่ยอดนิยมของแบบนักท่องเที่ยวเลยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังชาวบ้านกันหน่อย
<laughs> อ่า
ดั้งเดิมของชาวชาติพันธุ์ยักษ์รุ่นนะคะ ชื่อยักษ์รุ่นคือตากชุรุนตากชุรุนภาษาไทยคือขนมลิ้นหมาค่ะ
ครับ
นะคะก็จะมีส่วนประกอบของงาแล้วก็แป้งกล้วย
รสชาติจะเป็น
ค่ะ แล้วก็ ทอดในไฟอ่อนๆแล้วจะมีรสชาติกรอบค่ะ
บดบดบดให้เข้ากันใช่ไหม
ใช่ค่ะบดให้เข้ากันแล้วก็มาปั้นเป็นลักษณะ ลักษณะแบบนี้มันก็เลยเลยเรียกตามลักษณะคนโบราณนะคะดั้งเดิมก็เลยเรียก
ครับ
ขนมลิ้นหมาค่ะ อร่อยเชิญชิมค่ะเดิมของ
สำหรับขนมลิ้นหมานี้นะคะเขาบอกว่าทำกินกันมาตั้งแต่สมัยมอญโบราณนะคะแล้วก็สืบทอดกันมาจนทุกวันนี้จะมีขายเฉพาะในช่วงเทศกาลดอกกระเจียวนี้เท่านั้นค่ะหรือไม่ก็พวกงานจัดแสดงสินค้าประจำอำเภอประจำจังหวัดนะคะนี่ค่ะไม่ได้หากินกันง่ายๆนะต้องมีงานออกงานเท่านั้นค่ะถึงจะได้ทานกัน
อ๋อ เออน่าจะน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับชาวปทุมธานี เพราะว่าที่พี่ต๊อบเคยกินล่าสุดเนี่ยที่จัดงานปทุมแล้วเขาก็มีสินค้าโอท็อปนะชาวมอญที่ปทุมก็อาศัยหรือรวมกันเยอะเหมือนกันแล้วตอนนั้นกินขนมลิ้นหมาหน้าตาแบบนี้ครับที่แรกนึกว่าอะไรคือกล้วยทอดหรือน่ะ
อื ม ค่ะ อืม ขายกับกล้วยทอดเนาะ
ใช่กล้วยทอดนะ เหมือนกล้วยแขกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่บอกไม่ใช่นี่คือลิ้นหมาเอาลองชิมดูพอลองชิมก็อ๋อรสชาติจะหอมหอมกล้วยกลิ่นงาแรงนะฮะ
ค่ะ อืม
นี่เป็นสมุนไพรด้วยกินแล้วกินดีนะครับกินแล้วเพลิน
อืม
นี่ครับ อ่าจากขนมลิ้นหมาพาไปลงใต้ที่สตูลครับ จะพาไปกินขนมครกโบราณกันบ้าง นี่เป็นสูตรจากบรรพบุรุษเลยที่เล่าขานสืบทอดกันมา โดยหนุ่มช่างคนนี้อ่ะ
ค่ะ
ผันตัวเป็นพ่อค้าขนมครกโบราณ
อืม
ขนมครกสูตรคุณยาย